โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ BitcoinZ นะครับผม เซิร์ฟก็จะเป็นแนวอเมซอนยุคเก่านะครับ เซิร์ฟนี้นะ ใครที่ตามผมมาหรือว่าตามคนทำคลิปนะ สามารถเอาโค้ด YouTube 9 5 ตัวนะครับนี่นะ ไปใส่ที่เว็บเซิร์ฟก็จะได้รับเป็นโปรโมชั่น 50 เลยนะครับ ตามนี้นะ โอเค แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมมาเป็น clan 5 คนขึ้นไปนะครับ ได้รับ point 300 point นะครับ เพียงแค่ถ่ายรูปยืนใน map 5 คน แล้วก็ให้หัวหน้า clan ติดต่อส่งรูปให้แอดมินตรวจสอบนะครับ ก็ได้ point กันไปเลยฟรีๆนะครับ โอเค ต่อมามีกิจกรรมฟาร์มบอสให้ด้วยนะครับ ฟาร์มบอสรับไอเทมตามรูปไปเลยฟรีๆ เพียงแค่ฟาร์มติดอันดับ 1-4 นะครับ ตามนี้นะ อันดับที่ 1 จะได้เป็นมิคูดำกับ MVP 2 เซตนะครับ รองลงมาเป็นคาเนกิแล้วก็ MVP 1 เซต รอง <coughs> ถัดมาเป็นไซตามะนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ได้ตัวละครแต่ได้เป็นกล่องสุ่ม 300K 3 กล่องนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูกันที่โปรโมชั่นใหม่กันบ้างนะครับ นี่นะ เติม 50 ได้เป็นปืนโดเรมอน 50 3 กระบอก แล้วก็เซตเนี่ยจะเป็น90 นั่นเองนะครับ นี่นะ หัวตัว 90 3 เซต 150 เป็นสไนนะครับทุกคน 3 บอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวละครเป็นตัวอิจิโกะ 300 นะครับ นี่นะ ปืนฟาร์มัสก็จะเป็นปืน 500 นะครับ เติม 500 ได้ 1 กระบอก เซตพันก็เป็นเซตฮอลโล 1 เซต 1,000 ได้ 1 เซตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น 1,500 นะ เป็นปืนอิจิโกะฮอลโล MK ฮอลโล 1,500 1 กระบอก โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นเซิร์ฟ ก็มีเติมสะสมด้วยนะครับทุกคน เติมสะสมเนี่ยก็จะมีสามารถเติมได้ตั้งแต่ 50 เลยนะครับนี่นะสะสมนะ ก็จะเป็นพวกปืนก่อนนะครับ แล้วก็ 90 เป็นเซต เอ้ย ก็เหมือนคล้ายๆโปรโมชั่นเลยนะครับนี่นะ 150 เป็นสไน 300 เป็นตัว 500 เป็นปืนอย่างเดียวพันเอ้ย อันนี้มันรูปโปรโมชั่นที่แล้วนี่หว่า แม่งเอ้ยเขาเขียนเติมเงินสะสม หรือว่านี่ก็คือเติมเงินสะสมวะทุกคนโอเคช่างมัน อันนี้มันรูปโปรโมชั่นที่แล้วขออภัย โทษที เราไปดูของใหม่กันดีกว่า ของใหม่ก็จะอันนี้จะเป็นเติมสะสมเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 300 นะครับ นี่นะ เซตบีด300 แล้วก็มีดเป็น 500 นะครับ นี่นะ มีดอิจิโกะ ส่วน 1,500 รอบนี้จะเป็น AK นะครับ AK Toxic 1 กระบอก ตัวละคร 3,000 เป็นตัวกินโทกินะครับ นี่นะ ตามภาพเลยนะครับ โอเค สุดท้ายจะเป็นกล่องสุ่มราคา 300,000 GC นะครับ จะเป็นพวกตัวละครนั่นเองนะ โดยจะมีตั้งแต่ระดับง่ายถึงโคตรยากนะครับ โคตรยากก็จะเป็นคาเนกิกับมิคุนะครับผม ตามภาพเลย อ๋อ มีไซตามะด้วยนี่หว่า โอเค ขออภัยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็รายละเอียดก็มีประมาณนี้เลย ถ้าใครสนใจลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับ ไป มาครับ เอาแตก อุ้ยเหี้ยแม่งดักฆ่า โอ้โหกูจะเปิดแมวชิวๆมันลำบากวะ ปิ้ว เสร็จแมวกูเย็ดแม่ โอเค ปืนตรงได้อยู่อุ้ย ชิบหาย ติ๊กกูขึ้นละ เหลือกูแล้วพี่ ทำไงเนี่ย ฉันก็ออกงี้เลยไง มาเดี๋ยว ฉันต้องไปทางนี้แหละ ทางของฉัน โอ้ เอาล่วง ล่วงกันหมด โอ้ย มา ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ตายหนึ่ง แฮมเมอร์ ค้อนโหด โดนดิ โดนค้อนทุบ โดนดิ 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 ตายดิ เอ้ย ไม่ตายแม่ โอ้โห เหลืออีกบึ้ม เอ้ย 500หรืออะไรอ่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ เครื่องรวน เปิดมาแม่งให้กูรวน เส้นอะไรอ่ะ Intel เหรอวะ แป๊บนึง ปืนอะไรวะ ปืนนี้ปะ แพนโดล่า โอ้ แล้วมันต้องเล่นกับเซตอะไรเนี่ย MVP เหรอ โอ้ย หัวหนึ่งละ โหสองตัว สองตัวไม่เอา ฮ่าฮ่าฮ่า มาแกงมันมาแล้ว ว้าเห็นไหม มึงมากูว่าไปอ่ะ ไม่ไหว ค่อยๆเล่นดีกว่า มาดิ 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 แทงหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง เจ็บ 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 นี่ มาดิ มาดิ อ่ะ ตายอีกหนึ่ง มาดิครับ คนเดียวก็เสียวได้ อ้าว มาดิครับ อุ้ย หัวสองเจ็บนะ ปังตายนะ เอาดิ เฮ้ย เอ้า แล้วไม่ยิงมันนะ เอา เอาดิ เอาสิหนูหนู เออ ต้องให้ถึงมือเรา หมดครับ เปิดมาเฟี้ยวเลยเฮีย แต่ได้ตึงอยู่ครับ ไล่บีเรายับ เราแก๊งเราก็นั่นแหละ มองไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่โทษกัน ทำดี ทำดี เฮ้ย เซตอะไรอ่ะ เจ็บแล้ว เอาดิน้อง เอาดิน้อง โอ้โห กูตก เฮ้ยไอ้เชี่ย เม็ดหนึ่งละ ตามไป เม็ดหนึ่ง แตก งานนัว งานนัว ใส่ธรรมะถึกอย่างวะเฮ้ยโอ้โห หัวกูโอเคมา เล่นยากว่ะทุกคน อันนี้ผมเริ่มมั่นใจขึ้นมาบ้างแล้วครับ กลัวของดีมา มาเดี๋ย ของดีที่เขาก็มี หนึ่งนี่นะหนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ศัตรูของเรานะครับ อันแน่กูเห็นนะ เหี้ยกูไม่ไปหรอก แม่งมี MK เหมือนกันครับ กูรู้ ผมรู้ครับ <coughs> เฮ้ย ตาย เฮ้ย แม่งเอ้ย โหวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วสอง วิ่งมาแล้วสามโอ้ยชีวิต ตายหนึ่ง โอ้ย MK จริงด้วย โอ้ เอาแล้วไง แม่งเอ้ยไม่ไล่ โอ้ย ตาย <coughs> ยากจังวะ โอ้โหเหี้ยธนู โอ้ย โอเค มา มาดิ เฮ้ย เอ้า โอ้โห มางี้ เราก็ได้ตายห่ากันหมดหรอก จบ จบครับ คาเนกิเล่น MK โอเค มา โอ้ยเฮ้ย นานแล้วเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยเว้ยเฮีย ห่วย ไปก็เหมือนไปตายมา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  <coughs> เฮียดูแม่งอยู่เลยครบแก๊งเลยเนี่ยโอ้มา ตาย โอ้ เฮียแม่งเก็บได้โอ้จบ เหนื่อยว่ะ เล่นโซนเงี้ย เวลาเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงครับ เวยเอ้ย จบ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 ไปเล่นหนึ่งหนึ่งดีกว่าไม่ไหวเกือบแตกเฮ้ยมาครับ <laughs> หนึ่งหนึ่งน่าจะง่ายว่ะ มา เอ้ยปลดพอดีเอ้ย แม่งจะตบ ไอ้สัตว์เปลี่ยนแม็กไม่ทันเหรอหรืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่รอบคอบนะแบบนี้ สัตว์ โอ้แม่ง หนึ่งหนึ่งก็ลำบากแล้ววะเนี่ย มาดิ ถือว่าแม่งตบเราพลาดนะแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเกียร์เกียนกู เอาทุกทางเลยไง หัวหนึ่ง หัว เอ้ย หัวสองตัวหนึ่ง โอ้ย รอดอยู่ <coughs> เอาเรื่องว่ะแล้วจะตบทำไมวะ ไอ้เหี้ยโซนก็ทำลำบาก หัวสอง วะ มาดิเอ้ย เอ้ยไอสัตว์ <coughs> มา ชักจะยุ่งยากไปแล้วไอสัตว์แม่งตบเราก่อนได้ไหม ขออนุญาต <coughs> เห็ดแม่เกือบแตก หัวสอง เฮ้ย อ๋อ โอ เคได้เล่น ได้เล่นครับ เอ้ยเอ้ยสัตว์ เฮ้ยเกือบตาย อะยุ่งยากใช่ ยุ่งยากใช่ ยุ่งยากใช่แล้วมึงตบกูก่อนไอสัตว์จะเกลียนต้องเกลียนอย่างงี้น้อง สัตว์ขอให้ร้องวอยช็อกด้วย ยุ่งยากใช่ นี่เกลียนต้องเกลียนอย่างงี้เว้ย แม่ง ยังไม่ใช่ว่ะถ้าจะเกลียนจะตบต้องทำแบบนี้ว่ะ เหตุแม่ยุ่งยากที่หายไม่สะดวกอะไรเลยโอ้ยโซนแม่งก็ไม่รู้ไม่มีกี่ตัว มาดิ ไอเกียร์มันต้องเกียร์อย่างงี้ครับสัตว์ขออนุญาตปีศาจออกล่า กวนตีนี่นะปีศาจในโซนก็ล่อเรา <laughs> ร้องเลย ทำอะไรเอ่ย <laughs> เองทำก่อนอ่ะ ถูกเปล่าพี่แค่โชคดีเอ้ยไม่ดิเองไม่รอบคอบเองไม่ใส่แม็ก <laughs> พี่สับเองเล่นพี่สับ <laughs> เองเล่นพี่สับ โอ้ย <coughs> เหี้ยนานๆได้เกลียนคนมันก็ฮาดีว่ะ ร้อนนั่นอะ ต้องมีร้อนบ้างแหละ <laughs> สีสันไปแล้วกันถ้าเราโดนมันตอนมันโปรเทคผมก็ร้อนเหมือนกัน มา <laughs> มึงจะสับกูก่อนนะเว้ย มึงสับกูไม่ได้เองอะ ไอ้เหี้ยเอาดิ เนี่ยอันนี้เท่าๆแล้วเนี่ยเอาดิ มาดิ อย่าไปลวนอย่าไปช็อก ถ้าเองคิดจะสับคนอื่นเวลาเองโดนก็อย่าช็อก <laughs> ดิ <laughs> เสียความมั่นใจครับ น่าใช่นะเดี๋ยวผมดีๆก่อนนะเหี้ย เดี๋ยวแตกไอสัตว์ เรียบร้อยสัตว์ MK แตกอีกหนึ่งครับ <laughs> หมดยัง หมดยังอ่ะ <laughs> โดนหมดดิ เดี๋ยวใครแตกโอพีแตกแตกให้หมด เฮ้ สองกระบอกคนเดียว <laughs> ตัวร้ายจัดกูโอเคไปละประมาณนี้ดีกว่าเหนื่อย
I can see ว่าชีวิตกูเปลี่ยนไปจากเงินศูนย์ในบัญชีและตอนนี้มันเปลี่ยนไป Told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไปแต่คนบางคนมันก็เริ่มเปลี่ยนไป I'ma let you keep gone แต่กูไม่คิดหรอกมันไม่ยากมันก็จิ๊กซอว์และกูนั้นไม่ quit หรอก กูอยากจะเป็นคนกล่อมในที่ตอนมึงนอน